Fabius Bile เคยเป็นหัวหน้าเภสัชของ Legion Emperor's Children ก่อนที่เขานั้นจะได้รับการดัดแปลงเป็น Space Marine เขานั้นมีความสนใจอย่างมากในการทดลองทางชีวภาพต่างๆ แม้ว่าเขานั้นจะมีนิสัยสันโดษแต่ก็เต็มไปด้วยความใฝ่รู้ และเคยใช้ความรู้และความเชี่ยวชาญของตน ในการแก้ไขข้อบกพร่องทางยีนของ Legion ที่ 3 มาแล้ว ในช่วงปลายของสงคราม Great Crusade ความปรารถนาในการวิจัยเลือดเนื้อของเขาทำให้การทดลองทาง Fabius Bile นั้นยิ่งเกินขอบเขต เขานั้นได้ก้มหน้าก้มตาทำงานในห้องทดลองที่เปรียบดั่งใยแมงมุมของตน อุทิศตนให้กับการทดลองต่างๆ และหลังจากการทรยศของฮอรัสได้ปะทุขึ้น พฤติกรรมและนิสัยของฟาบิอุสนั้นยิ่งสุดโต่งมากยิ่งขึ้น เทคนิคการวิจัยของเขานั้นก็พัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง เขานั้นถึงกับทำการสร้างร่างโคลนของ Primarch ผู้ภักดีอีกคนหนึ่งขึ้นมา นั่นคือเฟอร์รัสมานุสที่ได้ถูกตัดศีรษะไปตามคำขอของ Primarch ฟูกิมที่ตอนนี้ได้ถูกปีศาจเข้าสิงแล้ว ในช่วงการปิดล้อมเทอร่าทาง Fabius Bile ได้ทำการทดลองที่โหดร้ายและทารุณต่างๆ กับประชากรจำนวนมากที่ได้ถูกจับเป็นเชลย เช่นการสกัดร่างกายมนุษย์เป็นยาอายุวัฒนะ เพื่อที่จะเพิ่มความสุขในการสังหารเหล่าคนทรยศก่อนที่การต่อสู้บนเทอร่าจะสิ้นสุดลง Fabius Bile นั้นก็ได้นำคนกลุ่มหนึ่งนี้ออกจากสนามรบ และเมื่อฟูกิมทราบข่าวก็โกรธมาก ได้ส่งคนไปทำการไล่ล่าบุตรที่ทรยศคนนี้ของเขา ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา Fabius Bile นั้นยังคงเดินทางไปมาระหว่างกลุ่มอำนาจต่างๆ เพื่อค้นหาและเรียนรู้ความรู้เพิ่มเติม พัฒนาเทคนิคของตน และแสวงหาความหมายของวิทยาศาสตร์ในจักรวาล เคยร่วมมือกับเหล่าเภสัชกรที่มีความทะเยอทะยานเช่นกัน สร้างพันธมิตรเพื่อค้นหาความลับของความเป็นอมตะ และเคยทำการขโมยร่างของฮอรัสและทำการโคลนร่างของฮอรัสขึ้นมา และด้วยการกระทำที่กล้าหาญเหล่านี้เอง เขามักจะถูกไล่ล่าจากหลายฝ่าย ทั้งฝ่ายจักรวรรดิเคออสและเหล่าต่างดาว แต่ด้วยการศึกษาวงจร Infinite Circus ของทางเอลดา ทาง Fabius Bile ได้สร้างเทคโนโลยีการเกิดใหม่ที่เป็นเอกลักษณ์ของตน เขานั้นสามารถทำการสร้างร่างโคลนของตัวเอง และอัปเดตสำเนาประสาทอย่างต่อเนื่อง เพื่อทำการย้ายจิตวิญญาณและความทรงจำของตนไปยังร่างใหม่ และเนื่องจากเทคโนโลยีนี้และยีนบกพร่องบางอย่างของร่างกายเขา ร่างกายหลังจากการเกิดใหม่ของทางฟาบิอุสนั้นก็เริ่มเสื่อมสลายเร็วขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นในช่วงหลังๆ เขาจึงต้องเปลี่ยนร่างกายบ่อยขึ้น โดยทาง Fabius Bile นั้นได้เรียกตัวเองว่า Primogenitor เพราะเขานั้นได้อ้างว่าตนเองนั้นได้เชี่ยวชาญความลับขององค์จักรพรรดิในการสร้าง Primarch และ Space Marine แล้ว และว่ากันว่าเทคโนโลยีอันล้ำค่านี้ เดิมทีนั้นได้ถูกขโมยมาจากเทอร่าโดยสายลับของอัลฟาลีเจียนในช่วงการกบฏของฮอลัส โดย Fabius Bile นั้นได้อุทิศตนในการสร้างมนุษย์ใหม่ และเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่เขาสร้างขึ้นมานี้นั้น จะสามารถก้าวข้ามเผ่าพันธุ์มนุษย์ในปัจจุบันได้อย่างแน่นอน ในแผนเดิมของทาง Fabius Bile มนุษย์ใหม่นั้นจะเข้ามาแทนที่มนุษย์รุ่นเก่าทุกรูปแบบในกาแล็กซี่และกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงปัญญาเพียงหนึ่งเดียว